ลาวพัฒนาวันนี้ ขอให้แตก ขอให้ปัง ขอให้รวยยกช่องนะครับ ย้ำทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง ไม่มีใครรู้ว่าหวยออกอะไร หวยมีเข้าก็ต้องมีหลุด ฝาก เอฟ ซี พี่ๆ ช่วยกันแชร์ ไปให้ท่านอื่นได้เห็นคลิปนี้ด้วยนะครับ เขาจะได้มีโชคมีลาภด้วยกัน ย้ำนะครับ เป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ลาวพัฒนาวันนี้ ต้องแตก ต้องปัง ต้องรวยครับ ยกช่องติ๊กนำโชค วันนี้ลาวพัฒนา ขอให้รวยยกช่องเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องติ๊กนำโชคไว้เลยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่ผมลง และสุดท้ายนี้ขอฝากแชร์ไปให้ท่านอื่นๆได้เห็น เขาจะได้มีโชค จะได้รวยด้วยกันนะครับ วันนี้ลาวพัฒนา ต้องแตกครับ ขอให้รวยยกช่องครับ สวัสดีครับ